นะโมเหรอ
แอดนิชอย่าปลัดครับ เสียดิวสะใจ ห้าร้อยห้าสิบห้า
น้ำอะไรครับ น้ำชาครับ
นะโมเมพุทธเตชะสะ
มา
ระ
ท่องไปจนเหมาเลยนะจาน
ยะธัมมิกาเต
แอดคาเลโกรส
จะปะ ส
เกลือคิว่ำที่ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ติปะสีเท วะนา
แอดนิชนับหนึ่ง
รายปารเมสุราสีติพรหมาจะอินทาจะจตุโลกา
สี่สี่สี่นะเขาบอก
รักกาสมุทธา
ขอบคุณทุก การติดตามนะครับ
ตุงคังคาจะสารังพใจยะปะ
เหมาตู้ตามสูตรเลยผมว่าโหเหมาเหมือนกัน
ยะชยธรณีธร
ยาย่าโหดไหมครับพี่ ผมว่ามันเล่นเกมรับ ค่าเกมรับมันดีอะแต่สไตล์มันไม่ได้อะ
ละตนละนิสัยนิไรไสเส
มาคาถาก็มาแล้วขนาดนี้
จะพ้น
เองรู้จักไหมครับ
ที่ชัยชัยคัมภีระสุพีนาเค
ชไมเคิลบอกผมนับถือคริสฟังบออ
ยภูตานีชัยชัยทุนนิมิต
หวานเจี๊ยบ
เกลือจ้ะ
เฮอร์เนสนี่ใหม่แพ็คเมื่อกี้ดีครับดิ
สุราคานาพุทธชาชัยชัยวะนะมุขสาตราชัยชัยจัมปาปินาคกุระคัง
เกลือเค็มมั้ยพี่กาน ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ชัยปัจจทนนาตุรงสุกร
สุดๆ
ชงสีมหาปิยคาติ
ผมไม่รู้จะพูดอะไร
ยชัย
หมดคำพูดอ่ะ มันงอมหมด
ยาตราชิตาหิตาเสนาริปุณสุทิโน
อุ้ยมันเกินจริง
ชัยชัยสุขาสุขาชีวีชัยชัยธรณีตาเลสัทธาสุชัย
จริง นี่อังเคิลแมนว่ะเออเออ
ชัยธรณีสา
เฮ้ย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 
สัทธา
คามาล่าโอเค
มัง
ไอเนี้ยน่าเก็บ
รา
อังเคิลแมนโอเคไว้เล่นไว้เล่น
ยา เก
สูงด้วยเนี่ยร้อยแปดสิบสี่
วรุณนายะเกชัยชัย
โอ้ทุกคน
ปลอบใจ ห้าร้อยห้าสิบห้า
สุรปุชะ
<laughs>
ยชัย
แสนใจหน่อยได้ไหมคนดูออกยังครับพี่โอ้ยังเลยเนาะ
ราชาธิ
คาถาแล้วก็แล้วเนี่ยขอแสนใจได้ไหม
ยชัย
แสนใจต้องมาแล้วแหละคนดูเอ้ย
สัพพังชัยชัยอร
เข้าทำมาแล้วตอนเนี้ย
ปัจเจ
ผมเข้าทำมาแล้วบอกจริง
เกินคาดน่าจะเกินแสนห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เปิดอีกไอดีไหมพี่หรือหมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
ต้องนั่งสมาธิแล้วมั้ง ห้าร้อยห้าสิบห้า
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตรัสรู้แล้วครับ
เอ๊ะนอนวัน
ขอบคุณครับขอบคุณเกียรติยุลาด้วยครับ
ไม่ใช่คนไอดีเปิดนะ หมดแรงเปิด
ยัง
ของพี่ก็เหมาไปของผมก็เหมาไปขอบคุณครับขอบคุณน้องขวัญได้นะครับขอบคุณทุกคนเลยเด้อ
หนาวอยู่ เอ๊ะนอนแล้วสิ
สู้ครับ
สู้เนาะ
อย่างของอี
สติหลุดไปแล้วจังหวะนี้ห้าร้อยห้าสิบห้า
ฮะ
จริงงอม
ผมคุ้มละ แปดพัน ทองได้คลิปมา ห้า ตัว แอดคาเลโกสู้ครับ เดี๋ยวก็มาครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
สอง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 วีครับโอเคได้สอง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 วีใช่ไหม ไม่เป็นไรครับ
มึงเหมาแพ็คแน่นอน
ก็เหมาแพ็คลูก
จึงไหนเหมาอะ
เข้าใจความรู้สึกนะใครเหมาอ่ะจริง มันเข้าใจจริงๆ
จึงไหนเหมาอะ วัว
หนึ่ง
กดดูเยสลั่นลั่นเลยครับ
สอง
จึงไหนเหมาอะ
แอดหนุ่ย
เนี่ย
ยอเออ
หนึ่ง
อหมดแพ็คนี้ไม่มีตัวน่า
พวกสายเติม จึงไหนเหมา
สอง
สนใจละ
แพ็คอยู่แล้ว
หนึ่ง สองให้ขอบคุณ
ใส่เต็มได้เลยห้าร้อยห้าสิบห้า
ใจส้มนะครับ ใครมีเหรียญส่งใจส้มได้นะทุกคน
นิ่ง ไว้ผมเคยเหมาแพ็คมาก่อนนน
ใจส้มได้เด้อใจส้มจะเป็นกำลังใจมากๆไป
เมาอ่ะเติม คือตัวมาเตะ
อืม นี่
มีเงินปานไหนดิ
มันไม่ดำทุกคน แต่ขอใช่ไหมขึ้นนะครับขอเถอะพี่
ขอตังค์ยังได้ว่ากัน
โอเค
เขาเขาเอายึดมันไปขายบ่
ลมหายใจออก
มันรับซื้อบ้าน
ดอกไม้บ
ฮะ
ยึด
าน
มันมาทาง
มาแล้ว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 
ภูผาใหญ่กว้าง
มันเดือ
มึงกินบอล
คุ้มคุ้มคุ้ม
ดัง
เนี่ย
คุ้ม
อืม
สายน้ำช่ำเย็น
เนี่ยมึงดูมันดู
อืม
เนี่ย
อากาศ
มันว่าถ้าถึงดูความที่ไหนมันเดือดร้อน
เหมาเถอะมาขนาดนี้
สะพานบาน
เอ้ยมึงมึง
อืม
โอ้โหลูกพี่
ดู นี่คืออะไรกันน้อง
มันไม่มีทองพออ่ะ
ที่ผมหลุดไปครับ ห้าร้อยห้าสิบห้า
น้องเองบนดีกว่า
โค้ชโค้ช
อืม
ตัวทุนอะไรเนาะ
พี่การ
มา
พอเนาะหนุ่ยเนาะพอเนาะ น้อง พอไหมหรือต่อ
พอครับ
พอโอเคเนาะ มาถึงขนาดนี้เราต้องเหมา ให้เจ้าของไอดี
ตัวบั๊กห้าร้อยห้าสิบห้า
ให้เจ้าของไอดีเขาตัดสินใจเนาะ แต่พี่ว่า
มาขนาดนี้
แต่พี่ว่าตัวเนี้ย
แคนตูรามผมไม่ได้
ตัวเนี้ยแม่งแบบเก่ง จริงนะ
เนี่ยเอ
ซื้อโค้ชเล่นก่อนวันอาทิตย์
อันนี้ไม่ได้
เกี่ยวไหม
ค่อยมายัดเพิ่ม
อืม
โอเคเนาะอันนี้ไม่
ว่า
แอดหนุ่ย
ได้ไม่ได้
ไม่
นอน
ยอเออ
เป็นไร
อเกลือเค็มไหมพี่
อันนี้ไม่ได้ป้ายยานะแต่ว่ามันเก่งจริง
เอาซะเล็กเลย
ไอเด็กออกเด็กเอิร์กอะไรเนี่ย ว่าใช้ได้คนบอกว่าเก่งเยอะผมก็พูดตามเขาอะ
นะ นอนดิ
นอน
คนเขาบอกว่าเก่งผมก็
นอนกัน
เก่งตาม
เย็นดีเปิดพัดลมใส่รำคาญแมงวันไม่นอนหลับ
โค้ชตัวไหนเนาะ อีกจะเอาโค้ชตัวไหนให้ผมใช้
นอนมาหลับ แมงวันตอมเงี้ย
เบลเยียมหรือว่าอันนี้
ดิกซ่อนป่วน แอท ดี อี ดับเบิลยู เค ยู บี บี เข็มสองแพ็คแล้วครับ
คือว่าผ่าเข้ามา
ฮะ
เบล
เก่งแต่เตี้ย
ว่าผ่าไปห้องนี้ปะ
นี่
ฮะแอดเบล
แอดฝนกุ้งสเกมเมอร์โม
เบลเยียม
เมื่อคืนเราไม่ได้นอนเหรอ
เก่งตั้งแต่
อืม
นอนหลับอยู่ดิ
บูสเดียวแต่เตี้ยไปนิด
นอน
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยล่ะ
แต่งตั้งแต่บเดียวแต่เตี้ยไม่นิด
เมื่อคืนไม่ได้นอน
มันเตี้ยเท่ากับตุลาม
ตาเลยแสบเสีย
ส่วนสูงมันเตี้ยเท่าตุลามไหม
เอนอนหลับ
มาหลับตอนเช้าเมื่อหลับตอนมือบุกอ่ะ
โอเค
เราเคยตื่นหกโมงเลยหกโมงแรงเลย
เตี้ยกว่าตูรามเยอะ
มา
นอนดึกเลย
เยอะกว่าตุลามเยอะหรอ
ปลุกมาปลุกไม่รู้สึกตัวเลย
โอ้
อืมปลุกบ่ตื่นเลย
หาอยู่ไหนวะ
บูสพอชมัยพรไหม
คนบ่ได้หลับบ่ได้นอนมันนั่น มันต้องพักผ่อนเนี่ย
โอ้รหัสนี้
แต่พอดมนอนเร็วไง
บูท
มันเขา
พอชมัยพรไหม
คนปวดหลับปวดนอน ที่เห็นเนี่ยกูเลย
ต้องไปขายมันเนาะต้องไปขายนักเตะ
หน้าตา นี่นี่บ่ได้รับบ่ได้บ่ได้รับบ่ได้นอนเนาะ
เดี๋ยว ต้องไปขายนักเตะแพ็คบิลอะเบลเยียมอะ
เอากลางเว้นเนาะเอากลางคืนเนาะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับดูได้เป็นไงเดี๋ยวลองเล่นดูเลยทุกคน ผมยังไม่ได้ลองเล่นเลย
อะไรนะ เป็นอาทิตย์น่ะบ่ได้รับบ่ได้นอน อยู่เกาหลี
ยาย่ากิ่งไหม
ว้าย
เออดูจากค่าพลัง
ปวด
แอดเบิร์ส
แล้วอ่ะ
ตาเลย
โอเคครับ
รับนี่ว่า
มันจะไปทางสายเกมรับมากกว่า
บ่ฮู้เมื่อผู้ใดรับกูบ่ฮู้เมื่อเลย
เกมรุก
แต่ละคนตายแล้ว เขากินบ่ได้
เนี่ยทุกคนเห็นไหม ต้อง boost passing แล้วก็อย่างนี้อ่ะ แต่ speed มันมีนะ speed แปดสิบหก speed ต้นอาจจะช้าหน่อย
รำคาญแผลดิเอ๊ะ
ขึ้นดีหนึ่งให้ทีครับ
มันตอมแผล
โทษฐานหยอกหยอกห้าสิบห้า
มันเข้าไปยัดในหลืบแล้วยังไม่
อืม
ห้าสิบห้ายอกหยอก
มันตอมบ่ใส่ดอกมันเข้าไปตายกันในหลืบเลยอ่ะ
นี่จัดให้น้อง สายสะสมครับตูเล่ แต่ผมว่า
อัพออโต้เช็ค เอ ไอ ดูให้หน่อยจาน
ครับ auto เช็ค เอ ไอ ด้วย ได้ได้
จริงๆว่าบอกกันแงๆมาอีก เมื่อวานมันจะมาป่ะ
ไหน
บอกกันผมเนี่ย
อันนี้ถ้ามี boost ก็จะขึ้นหน่อย
ยามันมาตอนนี้ยัง
ผมว่าจะไม่พร auto ก็
มาพักผ่อน
ดูดีนะเอาจริง ถ้าเราไม่ไปตัวจำอ่ะตัวจำก็
เดี๋ยวมาตีกันอีกเด้อบ่ไหว
เสี่ยงโดนบิด
บ่ได้นอนเลย
ขอบคุณท่านกดติดตามครับ
เอามันว่าการนอนแล้ว
กดไปกี่ตัวครับ
คนเขาเลย
ทะเลาะกัน
เยอะเลยน้อง
คือมาตีกันอยู่บ้านทางนะเนาะ
ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะ
แม่งมาตีกันอย่างตรงนี้ นี่ปวดขามันเลย อ่ามึงบนใส่น้ำเขาเอ้ยอ่ะคืน ฮะ มันลงไปอาบเป็นบาทเลยอ่ะ
คนเมากับคน มีดกับมือเปล่าไม่ต่างกันเลย
ไอ้เลยประกาศไอ้นางมีนะมันห้ามมามันถือมีดเนาะ
เหลือกี่ตัวเหรอพี่ดู
ไอ้เลยนางเช่
เหลือยี่สิบแปดตัวตอนนี้เหลือเดออกอะ
มันถือมีดกำเป็นมีดเลยเลย
ดีออกอะ ชื่ออะไรทุกคนดีฟ็อกหรือเดออก
ด่างมันใส่หัวอะไรอยู่มันขึ้น
หล่อนไปหมดแล้ว มันอ่านยากอะชื่อมันอะ
มันจะมาใส่ได้ไอ้ตั้มเนี่ยยืน มาใส่ก็ใส่แล้ว
เอ็งใส่บูทอะไรหนุ่ยบูทตามพี่ไหม
มันว่าไอ้พยายามฟัน
ดิกซ่อน
หนุ่ย
หัวเมียตาย
เออเด็กซ่อนใช่ไหมหนุ่ยจะใส่
คือ
เขาเออสวย
บูทตามพี่ไหม
แม่งเหยียบคอเมียยังทีเลยอ่ะ
กดต่อเลยเหลือตัว
ดิก
เห็นป่ะ
ท้าย
ซ่อน
นอนเนี่ยมันเหยียบคอเมียเอามีดใส่หนีเราเว้ย
มันหลายไอดีครับ
ตามพี่เลยครับ
ไอ้ดึงเลยตัวเนี่ย
มันหลายไอดีอะเนาะ
ยังว่า
พี่เปิดสามไอดี ลดเกลือมาลง
เอาเทียดให้
สองไอดีปืน
ทำอะไรกัน
อ่าลดลดทองมาหนึ่งไอดีครับ
หาที่ถามอะไร
ทองมาหนึ่งไอดี แล้วก็ อ่าเกลือมีสองอะเปิด
แลกตัวให้ด้วยนะพี่การ
กูบ่มีแผลมึงยังมาตอบกูอยู่เนี่ย
เปิดสามไอดีได้ได้เนาะ
รถขนพี่มาตอนไหน
โอเคทุกคน ดีรหัสหน่วยสวยนะเนี่ย เราตั้งดิฟไลน์เหรอเนาะ
แอดคาเลโกค่ะ
ดีเฟนส์
เอาไปรีวิวสิ ลุยลุยลุย
ลุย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 
ยางระเบิดเลย
ยายาตูเล่
แอดโคน
อืม
จออย่างไม่ถึง
บุกเกมเมอร์ครับ
ขอบคุณการกดติดตามนะครับ มี double touch ไหม
คือมีหลายซองเลย
ไม่มี
แอดคาเลโกครับ
ยัง มามานอนอ่ะ
นอนก่อนเลย
รู้เย็นเลยอ่ะ
ต้องหา double touch มาใส่ก่อนเนาะ
ฮะ
เย็นเยอะ
ไอดีผมขนาดอะไรไหมพี่
เย็นที่สอง
ไอดี
คาบีโบ
เย็นพอ
เปิดรหัสใครต่อไหมพี่ ไม่มีแล้วอ่ะน้อง อาบีโบขอดูไส้ในใช่ไหมขึ้นหน่อยได้ครับ ใช่ไหมขึ้น
ขาดตัวไหนไหมครับ
ขาดพวก skill อ่ะพี่ว่ารหัสเองแต่ตัวพี่ว่าครบแล้วนะเอาจริงเล่นได้ยาวๆแล้ว
เดี๋ยวอะไร ฮะเป็นแค่ดีอ่ะ
ขอบคุณการกดติดตามนะครับ
เล่นเล่นก่อนเลย
เอาไส้ในใช่ไหมโอ้โหหลอนไปหมดแล้วทุกคน
เดี๋ยวมาเป็นเย็นหน่อย
นั่นน่ะ
มัน
โทรศัพท์ที่นี่
มันงอมอ่ะตอนนี้จิตใจมันแบบ
หนักมาอีกอย่าง
ไม่รู้อ่ะเหมือนคนอกหักอ่ะแบบ
มันหนักเลย
โทรศัพท์นู่น
เปิดแพ็คเหมาไปสองสองไอ
มันก็หนักเลย
หลังหลังว่ามันมันมัน
ดีอ่ะ เหมาไปสองไอดีอ่ะคือมันแบบ
ฮะ มันหนักอย่างอีกอย่างเออ
เหมือนแบบว่า
หนักเทียบเลย
อะไรวะอะไรประมาณเนี้ย จิตใจมันก็เลยแบบ
เครียดหนาเลย
รุ่นเก่าตรงนี้แหละ
แปลกๆแล้วตอนนี้
ฮะ
รุ่นเก่ามัน
อืม
หนักจะทน
รักไม่เดียวไหมครับ
รุ่นเก่า
อกหักเพราะพี่โคไม่รัก
จริง
ชุดจะยาสูบก็จะจนมันจะหมด
นี่ ไส้ในแฝงรายการ ไม่รู้น้องเขาอัพตามผมหรือเปล่านะ
ไม่เหมาเหมาเหลือหนึ่งตัว
เดี๋ยวนอนทางไหน
โอเคน้องเขาอัพตามผม
เดี๋ยวนอนทางไหน
อืม
ไส้ในรายการครับ
อะไรทำอะไรนี่ มันจับเราว่า
สร้างอะไรว่ามากแม่งปากกู
โอ้ยเขาเท่าเหมาแล้วต่ำกว่าสามสิบตัวเนี่ยไม่เหมาแล้ว
ตอมจนนอนมาหลับเลยมันนอนมาหลับ
เหมาแล้ว
แมงวีบอลใส่ลองแมงวัน แมง
โอเคตัวเรา
นอนมาหลับเลยอ่ะ
แอท ดี อี ดับเบิลยู เค ยู บี บี ไอ โคอาผมเกิน
เน็ตแห้งอยู่ว่ะลงคลิปเป็นโคตรเร็วเลยว่ะ
อนาคต ลามว่ะลาม
ไม่ไปฝากมันหรอก
เนี่ย
อืม
รีบลาม
โอเค
เงียบ คือไม้อีกเลย เงียบตอนนี้เรา
ครัวผมคือ มีใครกดซับ ทีมสวยอยู่นะใช่ครับบอกผิดครับพี่แนวทางการอัพรายการโอเคน้องชาย
ไอเน็ตมีลูกจักคนนี่เอง
ทีนี้หยุดน้องก่อนผู้เดียว
ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ใครขอโทษด้วย
ในยันลูกก็
แอดกุด
นะครับกำลัง
ยอเออ
มันเป็นผีดิ
อผมเกลือใน
งงๆอยู่
สาว
แพ็ค
นี่
ลูกชายอ่ะ
หนึ่งร้อยสิบตัวตอนนี้
ขอบคุณเดอะเบสครับ
ตัวไอ้ที่ผัวเรา
ออกหมดแล้ว
ขอบคุณเบสด้วยครับเดอะเบสเนาะ
เป็นตำรวจนะมึงอยากว่า
ไม่รู้จักบ่เคยเห็นหน้าเชีย
สมัครซับเป็นครั้งแรกพี่ขอบคุณมากครับ
เอาบ่รู้จัก
ผัวเราก็เลิกเลยที่เป็นตำรวจ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมสร้างไลน์กลุ่มก่อน
บ้านอำเภอนะ
อ๋อ
ผัวเก่าเราน่ะ
คุณการสมัคร sub ครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวโอเวอร์นะ
คนไทยติ
อืม
รอเทนล่างมาติดเหรอ รอเลยทุกคน ดูอานายอองดีอยากให้น่าจะยาก ยากครับยาก บูทอะไรพี่ชายบูทดูลิงครับ
มันเด็ดขึ้นมาแต่
บูทดูลิงเด้อ
เบิดจังได
อืม
เออเบิด
บูทดูลิงน้องชายบูทดูลิง
คือเบื้องอย่างไรวะ
อันคือเบิ่งอันนี้ได้เฉย
ตึงๆเลย อันนี้สูตร
เขา TikTok คือเบิ่งเลย
สูตร pro player นะเนาะ อันนี้พี่ไปขอสูตร pro player เข้ามา
ของตัวจริงอ่ะ
อัพอันเนี้ย มา
เอ้ยเลยเบิ่งให้ไลน์แมนยูอยู่
สายพาตินี่เหรอ
พิจารณา
ตัวโหดอยู่นะเนี่ยจริง ตัวโหดใช้ได้เลย
คนตากละ
แต่ skill ต้องหามาใส่ double touch
คุณทำได้ไหมอ่ะคนตาก อ่ะอืม
ตรงไหน
เคมี double touch สวยมี fighting
ยังไม่เลย เกิดได้ไงวะ
ทีมโหดจากพี่ชายเออทีมเขาสวยอยู่นะทีมทีมของน้องอะ ไปรีวิวกันทุกคนไปลุย
ยังไม่อยู่ เฮ้ยเจ้าสาวเลยพัดลมแม่แม่งมีหลาย
ยังไง
พัดลมเปิดเจ้าสาวเลย
ผมเล่นโซบอทรายบิดยากจังครับ
ฮานี่แมงดังขึ้นมาเลย
แอดซอมรึกจีทานขอบคุณครับ
ก็แมงคาตัว
อะไรนะโซบอลไลน์บิดยากจัง
อันโชว์ตอนนี้ยังไง
คำเมื่อบางฮานี่คาตัวแพงเนี่ย
เองอัพยังไงอะน้อง
มันเป็นผู้ใดยันได้
มันเรียกได้
อันดับหนึ่งของอังกฤษเนาะ
เองเน้นบิดไหมอะเราต้องเน้นบิดนะถ้าเราจะไปปั่น ต้องเน้นบิด
ลองเปลี่ยนโค้ชหน่อยพี่
เก่งกว่าซาร่าบ่เอง
อืม
โอเคได้ได้ เราต้องเน้นบิดครับถ้าเราจะไปเปลี่ยน
มันใจยิงได้หมด นักฟุตบอลมันต้อง
อัพตามพี่เลย
ใจใจก็สวยยิงก็ดี
อัพตามพี่เลย
ซาร่ามีใจบ่
เอาตัวรอดนักฟุตบอลน่ะ บ่แม่น บ่แม่นทีนี้อย่างเดียวเด้
ให้ผมแนะนำไหมทุกคน
อืม
มันต้องเล่นบางครั้งมันเล่นทุกตำแหน่งเลย
ผมแนะนำไปซ้อมแบบมุมมันอ่ะ
แลนลงไปแบกแลนลงไปกลาง
อันนี้สาระเลยนะ
เลยว่ามันต้องเป็นจังซี่
ไปซ้อมมุมบิดอ่ะแบบไปซ้อมในโหมด training อ่ะแล้วเราบิดดู
แบ็คขวาไกเซโดแม่นบ่
บิดเข้าอ่ะถ้าเราบิดเข้าเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวมันก็รู้ชินมุมพอชินมุมปุ๊บ
บ่คือโรนัลโดโรนัลโดอย่าง
เราก็ไปไปซัด
คือแต่หมองนั่นหมองย่อแหละโรนัลโด
งานจริงเลย
อืม
เทคนิคนะเทคนิค
แต่มันยิงคมไม่เฉย
แล้วถ้าเราไปเล่นเลยอ่ะเราไม่เซียนในการบิดมุมบิด
เป็นนาทีโดนเลย
เราก็เหมือนข้ามขั้นตอนไป
ตรงนี้มันเล่นได้ทุกตำแหน่งทำมือ
เราก็เหมือนข้ามขั้นตอนไป
เอาเจลซีโดนไล่ละ ผิดคนอ่าน
เดี๋ยวซีมีสิบเอ็ด
ผมว่าบิดง่ายอยู่นะโซโบ
จริงบิดง่ายอยู่
เหมือนเมสซี่ผมเลยต้องรู้มุมปั่น โอนสกิลคานให้ชไมดีป่ะพี่
โอน skill คานเหรอโอ้โห ใจหนึ่งพี่ก็เสียดายแบบเออพี่ว่ารอเก็บดีกว่าไหม
พูดอะไรวะ
โอวิว
พี่ว่านักเตะมันเอาคืนไม่ได้นะ
เลือกอะไร
skill มันพอหาใหม่ได้
ผม เอาโซโบเมื่อหกโมงเช้า
โอ้ยเอาสบู่ บิดสวยนะ
พูดอะไรเปิด
สูตรเดียวเลย
พาเมอร์
ปะ
ครับพี่เลิฟ
นั่นบอกเห็นบอก
จริงเอิร์ธ
บอกนี่ต้องมีส่วนร่วม
พี่ก็พลาดไปหลายตัวแล้ว
อืม
<laughs> สุดยอดแท้เลย
ถ้าพี่ย้อนกลับไปได้พี่ว่าเก็บ
จุดโทษพาวเวอร์นี่อะไร
อืม
วันดีคืนดีอ่ะ
มันต้องมีส่วนร่วมนี่แหละ
มันเคยพลาดแล้วจีจุดโทษดิ
วันดีคืนดีอ่ะ เผื่อเราแบบไปแข่งหรืออะไรนะดูทีมอะไรก็ว่าไป แต่ถามว่าได้ใช้ไหม มันก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่พี่ว่า เผื่อวันใดวันหนึ่ง อุ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทุกคน เอ๊ะ โดดถีบโล่งๆไม่เข้าอ่ะ เมสซี่ เอกคอซิ่ง
พลาดอีกยังวะ
โอ้โหไม่โดนอีกจริงเอี่ยงวะ
นี่เราต้องแมนยู
โดดโล่งๆไม่ไม่เข้าเลย สวัสดีทุกคนด้วยเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่แมนยูชนะสองศูนย์แล้ว
อืม
มาส่องฟอร์มกันทุกคน
แมนยูเพื่อ
จะไม่ขึ้นนะครับ กับ
ปีหน้าแมนยูเลยไปอย่างนี้
โอ้ยจับเนี่ยประตูมิลานนะ
มันดูผ้าโหดยัดถังดีแล้ว
ใช้ได้อยู่นะประตูมิลานนะทุกคนประตู
งานรู้โหดใช่ปะ
เบิ่งนี่
ใช้ได้อยู่ใช้ได้ไม่แย่ อุ้ย
มันวัดเลย
โอ้ มีเสียงกบด้วยโอ้ ทำไมคอ ไปมินิเค ไม่ถึงราม
อืม
อยากเล่นมานานแล้วนะรามไอดีผมไม่มีไงราม พี่ดิบรามไอดีผมไม่มีเป็นตัวที่เก่งมากนะครับราม ลุกมันรับได้ อุ้ยนิดเดียว อุ้ย อุ้ยเหนียวนะ อุ้ย อะไร first time shot ไม่ได้ มันเหนียวนะมัน เหนียวนะไอ้
ร้องร้องขับเห็นของตำรวจ
ตัวประตูแรกอะคนดูเห็นปะ
พอตกหัว
เห็นการเซฟมันไหมไม่ได้นะ
เออมาหนาเลยเนาะ
ไม่ได้เลย
ไม่อยากที่ตกอ่ะ ตกไปทุกเหนือแล้วฮะมัน
ไม่ได้ยิง
บ่หนาขึ้นเนาะมึงบ่เห็นไอ้
โอเค เราครับบุกไปเรื่อยๆบุกไปเรื่อยๆ บุกไปเรื่อยๆเอกคอสซิ่งไหมมงโอเคความพยายามไม่เคยทำร้ายใคร
รถทัวร์ดิ สะพานไอ้อันนั้นน่ะอาม
อืม
ต่อไปผมต้องพึ่ง
มิสเตอร์ซิตี้น่ะ
อืม
พี่การเปิดแพ็คให้น้อง
อ๋อโตกันนั่นน่ะ
รบกวนด้วยได้ได้น้อง ยินดีเลย ยินดีเลย จอยๆกันครับ พี่ขอบคุณของขวัญนะครับ เกียรติยุลาเนาะขอบคุณครับ ใครเป็นคนส่งผ้ายันวะ
ได้เลื่อมยศเลยอ่ะ
พ่อผ้ายันหรือเปล่าวะคุณดู เราก็เรียกเหมาอ่ะพ่อผ้ายันไหมคิดว่าพ่อผ้ายันไหม
ตายเนาะเลื่อมยศเนาะ
ดูทรงน่าจะพ่อผ้ายันนะ เมสซี่
ถึงจะเกลือแต่ก็รักพี่ครับ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
โอ้โห ถึงจะเกลือแต่ก็รักพี่น้ำตาจะไหล
ผ้ายันต์มหาอุด
อุ้ยลุง ผ้ายันมหาอุด กองกลางเราวิชันนารีพาร์ทสองตัว ไปไปไป ยก สวยครับ สวยครับมา เฮ้ยเฮ้ย อ้อ เฮ้ยคนดู เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นั่งบีบลงลางน่ะเนาะ
อะไรอ่ะ
บีบลงเลยอ่ะ
มันไม่ฟาวด้วยประเด็นไม่ฟาว หลุดเฉย
ทำแบบ
มันไม่ฟาว
เปิดบอลไงอ่ะ
โปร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 
เออปูปู
โดดลงลางเนาะ ทางลมเนาะ
ขอบคุณการกดติดตามนะครับ
มันบ่คือไอ้จรวดเด้
มัวให้อภัยเมื่อไหร่จะได้แก้แค้น
จรวดมันมีอันนั้นดีดตัวขึ้นเลย
ชื่ออิงสุดจัด
เครื่องบินรบมันคือออกมาได้วะก่อนตก
เองไปฟังธรรมนะน้องชาย การให้อภัยคือการหลุดพ้นนะ
อ่ามันดีดตัวขึ้นนี่เลยสปริงอ่ะ ดีดขึ้น
ยิ่งเราแค้นเขายิ่งเราเป็นทุกข์
อ่าอ่าหมดเลยเลย
อ่า
ดีดขึ้นปึ้งขึ้นไปเลยเหรอ แต่ฮอนว่ามีเหรอ
การให้อภัยคือการหลุดพ้นนะ
ฮอมันต้อง ปล่อยลงข้างล่าง
แต่รถล่มบ่เป็นตาโลดเนาะเออ อืม
แต่มันยิงไปโอเค ไม่เข้าเฉยเลยคนดูโอ้โหเมื่อกี้ ใครเห็นก็ว่าเข้า มันแบบขาคู่มาเลยอ่ะประตูมันอ่ะ อย่าย่าตุเล่โอ้ยอุ้ยอุ้ยงงวะทำไมมันไม่ยิงวะมันไม่มี ต้องใส่ skill อ่ะ เฟิร์สไทม์ช็อตให้หน่อยนะเติม เติมดีว่ะเติมสูงเลยเมื่อกี้ เป็นออเชสแต่ทำไมมันเติมดีจังวะ กี้เอามันนี่ ไป เอ็กเวทครับเอ็กเวทมาพี่มา ตัดหลัง
อ๋อต้องใช้เข็มละเอียดเลยว่ะ ที่เป็นน้ำมันเกี่ยวกัน
โอเค
ที่บอก ที่เป็นทางเลย
ทำไมขึ้นมาใหม่ดีไหมครับยังไม่ได้เซฟเลยครับตอนนี้
มันจะเขียนไงมันยกเลยล่ะ มีน้ำมันอยู่เลยนะ
อืม
ฝั่งตรงข้ามไม่ได้ยิงเลย
มือมือเขียนที่ทางมันอยู่
อะไรครับแคนคือการแคนครับอยากสอนโอ้
เรียกเลย
จากนะครับแคนคือการแคน ขอบคุณการกดติดตามนะครับชัยวัฒน์ครับ สวยให้ขอบคุณใจส้มด้วยครับ
สองสี่สิบ
อู้แรงไปจ่ายแรงไป เห็นตูเล่เติมสวยอยู่นะ เติมคล้ายๆ box to box เลยนะดูดิ
ลงเหี่ยวเลยดิ
โอ้โห assist จากตูเล่
มันไม่ภาพออกมาเลย
เป็นไฟป่ะ
ดูครับดู
นะเห็นทุ่ม
มุมกล้องอันไหนครับมุมกล้องดัมเบิลอีกวายครับมี
เบิ่งดี มาหน่อยมาหน่อย
เนมหรือน้ำ
เห็นปะ
กล้องในปะเนี่ย
โอ้เห็น
ไม่เห็นท่อป่ะนะ
อะไรวะ
นะ
ไม่พอดีผมอย่าประมาทนะลูกเดียว
ตกแล้ว
เขาส่วนทีเดียวบึ้มนะบอกไว้ก่อนทรง หน้าหน้าโกเราเคลียร์ไหม
โอ้เห็นแล้ว
ปึ๊บเห็นปะ
เคลียร์ได้
เห็นแล้วจริง
ลงมือเห็นปะ
ยกครับ
ขึ้น
ทำไมมันวิ่งไม่เหมือนออเช่
ความถึงนี่ไง
เออทำไมมันวิ่งขึ้น
เล่นด้วยค่ะ พี่การ
ทำไมมันวิ่งขึ้นดีจังวะ ยายาตุเล่อาซิมาให้โชเลสยิง
มันมีเสียงปึ๊บ เนาะเหมือนเครื่องมันดับเลยอ่ะ
คนมันโหดเล่นตัวไหนก็โหด
ป๊าดลงอย่างไวเลยว่ะ
สวัสดีครับพี่การร้อยห้าสิบ
อืม
มันเครื่องมันดับปึ๊บ กระทันหันเลยนะ
สวัสดีครับน้อง แต่ เองเปลี่ยนฉายาพี่ให้ได้ปะ เปลี่ยนเปลี่ยนโชเลสเข้ากันเนาะ
คุณนะ
เนาะ
มึง
กดยิงไม่ได้
ควันขึ้นอ่ะ
วิตูเล่ assist ครับทุก
ไปต่อนะ
อืม
คน visionary pass ทำงาน ดักไว้ดักไว้ใช่ อย่าพวดนะครับเวลาเล่นเกมรับนะ มีคนบอกผมทำคลิปสอนอยู่เล่นเกมรับ ขอบคุณใจส้มครับ อุ้ย
พี่สรุปเหลือเก้าตัวไม่ได้เปิดต่อ ห้าห้าห้า
อะไรอ่ะเหลือเก้าตัว โซโบเหรอมีไม่ทำไมไม่เปิดต่อเนาะ ทำไมไม่เปิดต่อเนาะ จะได้ว่ะ ยาย่าโหด
โทรขอตังพี่แล้วเผลอหลับ
ยาย่าโหดไหมครับ assist ไปหนึ่งแล้วตอนนี้แต่การวิ่งมันสังเกตยาย่าช่วยผมด้วยนะทุกคน สังเกตยาย่าช่วยพี่ด้วยว่ามันการวิ่งมันเป็นยังไง
โควิดสายพันธุ์ใหม่มาแล้วได้อาม
อืม
แต่เหมือนการวิ่งมันอ่ะ
เดี๋ยวที่ไปแล้วห้าคนน้ำ
การวิ่งมันอ่ะ
อืม
เหมือน
ตื่นอีกทีสิบโมง
เหมือนเป็น box to box เลยนะ
ว่าจะพักสายตา
เหมือนเป็น box to box เลยเหมือนไม่ใช่ออเชสเหมือนมันเติมดีกว่า ไม่เห็นเซฟเลยพี่ เออเมื่อกี้มันสุดไปหรือเปล่าวะ มุมกล้องอันท้ายหรอครับไม่ครับดัมเบิลอีกวายนะดัมเบิลอีกวาย ที่ชื่ออดัมนิกวายอันท้ายมันจะเป็นดูเอลครับ
หาช่องดีมีความเร็ว แต่มันจะขาดความ
นี่ไงติดตูเล่เคลียร์มัน ต้องเซฟดิทำไมพอสอ่ะ
เป็นโค้ชใหม่ด้วยนี่หว่า แปดแปดเจ็ด
ถึงอีกที่สิบว่าจะพักสายตา อ่าเราดูคะแนน
ซ้อนเหรอ
นี่ไง
ในสักเกม
ยาย่าตูเล่เอาไหมล่ะทุกคน เอาอยู่นะ เจ็ดจุดศูนย์ นะ เฮ้ยเฮ้ย
ต้องลงคาถาหลวงปู่เหนียวครับ
เดี๋ยวฉลองตอนนั้นมันใหญ่
มันไป assist ไปหนึ่งไงชนาลีพาร์
ชอบชอบ
ชอบชอบเออได้อยู่นะ
หับช้าดิ ให้โอกาสอีกเกมหนึ่ง
เล่นมันดีว่ะตูเล่อ่ะคุณดูมันตัวใหญ่แล้วมันแบบ ไม่ได้ช้ามาโคนมาน้องมัน